นะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะเข้าสู่ในรายการธรรมะยามดึกกับย่าดาว Happy Life นะคะนายบัวเฮียวนั่งพับเพียบมานานจนรู้สึกเมื่อยจึงเปลี่ยนเป็นนั่งชันเข่ารู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรงที่ท่านพระครูปฏิเสธที่จะบวชให้ เขามองท่านตาละห้อยคิดหาถ้อยคำ ที่จะพูดอ้อนวอนท่าน หากก็คิดไม่ออกจึงไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากค่อนข้างหนาคู่นั้น เห็นท่าทีเห็นท่าทางผิดหวังของเขาท่านพระครูก็นึกสงสารจึงพูดขึ้นว่าฉันพูดเล่นหรอกนะเอาเถอะ ในเมื่อเธออยากบวชฉันก็จะบวชให้เธออ่านหนังสือออกไม่ใช่หรือจบประถมสี่นี่นะ ใจที่ฟุบแฟบกับฟูฟ่องอีกครั้งจึงตอบท่านว่าครับก็พออ่านออกเขียนได้ดีแล้วต้องหัดท่องคำบาลีที่เขาเรียกกันว่าท่องขานนาคนะ ท่องให้คล่อง ท่องได้เมื่อไรก็บวชได้เมื่อนั้น ใช้เวลาสักกี่วันครับหลวงพ่อกว่าจะท่องได้ถามอย่างปิติ ก็ต้องแล้วแต่เธอถ้าความจำดีก็ได้เร็วไม่เกินสามวันเจ็ดวันก็ได้แต่ถ้าความจำไม่ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเอาละเดี๋ยวจะหา หาพระให้มาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลและก็บอกกล่าวฉันไม่ค่อยมีเวลา ไหนจะต้องคอยรับแขกที่มาเข้ากรรมฐานบางวันเขาก็นิมนต์ไปบรรยายธรรมตามที่ต่างๆคันจะไม่รับนิมนต์เขาก็จะติฉินนินทาเอาได้ว่าไม่ทำหน้าที่พระประโยคหลังท่านบ่นกลายๆ <coughs> พระที่หลวงพ่อว่าอยู่ที่ไหนครับ อยู่วัดนี้แหละสมชายมานี่หน่อยสิ ท่านเรียกลูกศิษย์ ซึ่งกำลังทำความสะอาดกุฏิอยู่ชั้นบน เด็กหนุ่มคลานเข้ามาหาท่านแล้วจึงถามว่า หลวงพ่อมีอะไรจะใช้ผมหรือครับ ช่วยไปดูซิว่าพระมหาบุญอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่บอกให้มาพบฉันหน่อย มีธุระจะพูดด้วย เด็กหนุ่มคลานออกไปจนถึงประตูแล้วจึงลุกขึ้นเดินสักครู่ก็กลับมาพร้อมพระรูปหนึ่งอายุประมาณสี่สิบเมื่อมาถึงภิกษุรูปนั้นก็นั่งลงกราบเบญจางคประดิษฐ์แล้วจึงถามว่าหลวงพ่อมีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือครับ มีสิท่านมหา เนี่ยเขาจะมาขอบวช จะให้ท่านมหาช่วยสอนเรื่องการเตรียมตัวบวช อ่ะรู้จักท่านมหาเสียสิบัวเฮียว นายบัวเฮียวยกมือไหว้แบบเดียวกับที่ไหว้ท่านพระครูพร้อมกับยิ้มให้ท่านมหา คงต้องสอนเรื่องการกราบการไหว้ให้ด้วยนะคงหนักหน่อยละ เอาละนึกว่าเอาบุญก็แล้วกันท่านพระครูพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรครับผมจะช่วยดูแลให้ดีที่สุดหลวงพ่อวางใจได้แล้วจะให้เขาพักที่ไหนครับ คงต้องให้อยู่กุฏิเดียวกับท่านมหาไปก่อนออกพรรษามีกุฏิว่างแล้วค่อยให้แยกอีกสองวันพระก็จะออกพรรษาแล้วนี่นะทนอึดอัดไปก่อนนะบัวเฮียว ไม่เป็นไรครับผมต้องขอบคุณหลวงพ่อและท่านมหาที่ช่วยเหลือผมมาก คำพูดนั้นไม่ไพเราะนักทว่าก็ออกมาจากความจริงใจ เอาละเป็นอันว่าเสร็จธุระแล้วท่านมหาพาไปที่กุฏิเลยมีอะไรขัดข้องก็มาบอกฉันได้ ขอให้เชื่อฟังท่านมหาเขานะบัวเฮียว ท่านหันไปสั่งนายบัวเหียวซึ่งชายหนุ่มก็รับคำแข็งขันพระมหาบุญกราบท่านพระครูสามครั้งแล้วจึงบอกให้นายบัวเหียวกราบบ้าง นาย บัวเหียวจึงทำตามอย่างว่าง่ายแม้ท่าทางจะดูเก้เก้กังกังเพราะไม่เคยทำมาก่อนนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หากผู้ใดเดินผ่านกุฏิของท่านมหาบุญก็จะได้ยินเสียงเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจ ทันตานะขา โลมาเกสา หรือไม่ก็เป็นอุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต ดังออกมาจากกุฏิบางครั้งก็เป็นเสียงสวดยัตถาสัพพีบางวันก็เป็นเสียงสวดธรรมจักรแล้วแต่ว่าใครจะผ่านไปในช่วงไหน พระมหาบุญลงความเห็นว่าแม้นายบัวเหียวจะดูเป็นคนเซ่อเซ่อซ่าซ่าแต่ก็ว่านอนสอนง่ายแล้วก็มีความจำเป็นเลิศชั่วเวลาสี่วัน เขาก็สามารถท่องขานนาคได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้องแม่นยำการกราบการไหว้ก็ทำได้สวยงามไม่ดูเคอะเขินขัดหูขัดตาเหมือนตอนที่มาใหม่ๆเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรับฟังรายงานจากพระมหาบุญด้วยความยินดี ก่อนออกพรรษาห้าวัน นายบัวเฮียวก็เข้าพิธีอุปสมบท โดยมีท่านพระครูเจริญเป็นอุปัชฌาย์พระคู่สวดได้แก่พระมหาบุญ ซึ่งรับหน้าที่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ กับพระมหาเป่ง เป็นพระ อนุสาวนาจารย์ อีกยี่สิบห้ารูปเป็นพระอันดับ ทุกรูปทุกรูปล้วนเป็นพระวัดป่ามะม่วงทั้งสิ้น วันที่นายบัวเฮียวบวชท่านพระครูงดออกบิณฑบาตโปรดสัตว์หนึ่งวัน เมื่อออกจากกรรมฐานในตอนเช้าแล้วจึงจัดการให้ช่างตัดผมมาโกนผมให้นายบัวเฮียว ขอบคุณค่ะ โดยท่านนั่งดูอยู่ใกล้ๆช่างตัดผม ใช้กรรไกรตัดผมให้สั้นเสียก่อนแล้วจึงใช้มีดโกน โกนทันทีที่ใบมีดโกนสัมผัสหนังศีรษะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นายบัวเฮียวรู้สึก เสียววาบไปทั่วสารพาง พลันก็ระลึกถึงบิดามารดาอยากให้บุคคลทั้งสองมาร่วมงานด้วย โดยเฉพาะบิดานั้นเขาคิดถึงมาก ไม่รู้ว่าป่านชะนี้จะไปเกิดอยู่ในณที่ใด แต่ก็คงไม่พ้นอบายภูมิ เพราะท่านพระครูบอกว่าคนที่กระทำความชั่วจะต้องไปเกิดณที่นั้น คิดแล้วชายหนุ่มก็ร้องไห้ แรกๆน้ำตาก็ไหลเฉยๆ หนักเข้าถึงกับสะอื้นฮักๆ จนท่านพระครูสังเกตรู้ ส่วนช่างตัดผมไม่พูดว่ากระไร คงทำหน้าที่ของตนต่อไป เธอร้องไห้ทำไมบัวเฮียว ว่าที่อุปัชฌาย์ถาม ผม ผมคิดถึงพ่อกับแม่ครับ ตอบปนสะอื้น ท่านพระครูเข้าใจความรู้สึกของเขาจึงพูดปลอบใจว่า คิดถึงทำไมก็แม่เธอเขามีความสุขไปแล้ว ไหนเธอบอกว่าพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนดียังไงล่ะ ครับ แต่ผมก็อยากให้แม่มาร่วมงานในวันนี้ อยากให้แกมาเห็นชายผ้าเหลือง พูดพลางใช้น้ำใช้มือปาดน้ำตา ยังไงยังไงเสียเขาก็ต้องได้เห็น แก้กรรมแล้วก็กลับไปเยี่ยมเขาได้ จะมานั่งเสียอกเสียใจทำไม ครับ เขารับคำและก็หยุดร้องไห้ แต่ก็ยังสะอึกสะอื้นอยู่ ท่านพระครูหยิบกระดาษเช็ดหน้าส่งให้เขา เช็ดน้ำมูกและน้ำตา เงียบกันไปครู่หนึ่ง หนุ่มวัยเกือบสามสิบจึงเอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อครับ แล้วพ่อพ่อผมไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ พูดแล้วก็น้ำตาไหลอีก ท่านพระครูจึงพูดตัดบทว่า อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก ทำใจให้สบาย วันนี้เป็นวันมงคลของเธอนะ ขอให้ห่วงตัวเอง ช่วยตัวเองให้ได้เสียก่อน แล้วจึงค่อย แล้วจึงค่อยคิดช่วยเหลือคนอื่น ผู้ที่จะกระโจนลงไปช่วยคนตกน้ำ จะต้องว่ายน้ำให้เป็นเสียก่อน มิฉะนั้นก็จะพากันจมน้ำตุยทั้งสองคน เรื่องพ่อของเธอนั้น หากเธอหมั่นทำกรรมฐานแล้วแผ่เมตตาไปให้ ก็อาจจะช่วยท่านได้บ้าง พูดแล้วก็หยิบกระดาษเช็ดหน้าส่งให้เขาอีกครั้ง จริงหรือครับหลวงพ่อ พลางรับกระดาษไปเช็ดหน้า เช็ดน้ำตาและน้ำมูก ไม่ลืมที่จะประนมมือไหว้และกล่าวขอบคุณทุกครั้งก่อนรับของ ฉันจะโกหกเธอทำไมกันเล่า นายบัวเฮียวเกรงท่านจะโกรธจึงพูดขึ้นว่า ขอโทษครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะตั้งใจปฏิบัติให้ดีที่สุด ดีแล้ว ฉันขออนุโมทนาด้วย จำไว้เถอะว่า อะไรอะไรก็ไม่เหลือวิสัยของบุคคลผู้มีความเพียรไปได้ เจ้าอาวาสพูดอย่างให้กำลังใจ เสร็จจากโกนผมท่านพระครูจึงบอกให้นายบัวเหียวไปอาบน้ำชำระร่างกาย ให้สะอาดหมดจดเพื่อเตรียมเข้าพิธีในพระอุโบสถ เพื่อที่จะเริ่มพิธีจะเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ำวันเดียวกันนั้น พระบัวเหียวได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนมาขอขึ้นกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์อีกครั้งหนึ่ง ท่านพระครูเจริญ อธิบายให้พระใหม่เข้าใจว่าการขอกรรมฐานในพิธีซึ่งทำกันในพระอุโบสถเมื่อเช้านี้เป็นการทำตามประเพณีเท่านั้น เพราะหลังจากบวชแล้วพระส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นำมาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจึงเป็นกฎสำหรับพระวัดนี้ว่าพระบวชใหม่จะต้องมาขอกรรมฐานอีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังตลอดระยะเวลาที่ดำรงเพศเป็นบรรพชิต เมื่อพระบัวเหียวกล่าวคำขอสมาทานกรรมฐานแล้วท่านพระครูจึงลงมือสอนด้วยตัวเอง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านมีประสบการณ์ด้านปฏิบัติมามาก สมัยที่บวชใหม่ๆท่านเจริญสมถกรรมฐานโดยการกำหนดพุทโธเป็นองค์บริกรรมปฏิบัติสมถกรรมฐานอยู่หลายปีจนได้อภิญญา แต่ก็เป็นโลกิยะอภิญญา ซึ่ง เมื่อมีได้ก็เสื่อมได้ไม่แน่นอนและไม่นำไปสู่ความหลุดพ้นเมื่ออายุสี่สิบห้าท่านได้ธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นเป็นเวลาหนึ่งเดือนป่าดงพญาเย็นนี้แต่เดิมมีชื่อว่าป่าดงพญาไฟครั้นถึงรัชกาล ที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ทรงเปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็นเพื่อให้ฟังดูไพเราะและไม่น่ากลัวเหมือนชื่อเดิม ที่ดงป่าที่ป่าดงพญาเย็นท่านพระครูเจริญได้เรียนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่จากพระในป่าแล้วท่านก็ได้พบว่าไม่มีทางสายใดที่จะประเสริฐเท่ากับทางสายนี้อีกแล้วท่านเพิ่งจะเข้าใจซาบซึ้งในพุทธวจนะที่เคยอ่านพบในพระไตรปิฎกความว่า ภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางสายเอกเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของเหล่าสัตว์เพื่อข้ามพ้นความโศกและความคร่ำครวญเพื่อความอัสดงแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุโลกุตระมรรคเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนี้คือสติปัฏฐานสี่ นับเป็นโชคดีอันเป็นลาภอันประเสริฐของท่านพระครูที่ได้ไปพบกัลยาณมิตรด้วยพระในป่ารูปนั้นท่านประกอบด้วยกัลยาณมิตรธรรมเจ็ดประการครบบริบูรณ์คือน่ารักน่าเคารพน่าเจริญใจ รู้จักพูดรู้จักว่า ยอมให้พูดยอมให้ว่าแถลงเรื่องลึกซึ้งได้และไม่ชักนำในเรื่องที่ไม่ควร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่กับพระในป่าเป็นเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นจึงธุดงค์ไปประเทศพม่าอีกหนึ่งเดือนรวมเวลาที่อยู่กับพระในป่าสองเดือนเต็ม การดำเนินมรรคาที่ถูกต้องหนึ่งการพบกัลยาณมิตรหนึ่งความไม่ย่อหย่อนในการประกอบความเพียรหนึ่ง และบุญบารมีที่ได้สะสมมาแล้วแต่ชาติปางก่อนหนึ่ง องค์ประกอบทั้งสี่ประการนี้เป็นเหตุปัจจัยให้การปฏิบัติของท่านก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว กระทั่งได้บรรลุโลกุตตรธรรมในที่สุด นับแต่บัดนั้นจนบัดนี้ท่านได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงและได้ตระหนักชัดแล้วว่า นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี ด้วยจิตที่เปี่ยม ด้วยเมตตาปรารถนาจะให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายได้เข้าสู่ภาวะอันประเสริฐบริสุทธิ์นั้นบ้างท่านจึงทำวัดให้เป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานฝึกอบรมพระเณรในวัดให้รู้วิธีปฏิบัติเช่นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิตลอดจนการกำหนดให้รู้ในทุกๆอิริยาบถไม่ว่าจะเป็น ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น วัดป่ามะม่วงจึงกลายเป็นสถานที่ดับร้อนผ่อนทุกข์ของชนเป็นอันมากเพราะเป็นที่สัปปายะคือความสะดวกสี่ประการ ได้แก่เสนาสนะสัปปายะ คือมีที่พักอาศัยสะดวกอาหารสัปปายะอาหาระสัปปายะมีอาหารการบริโภคสะดวก บุคละสัปปายะ มีบุคคลที่เกี่ยวข้องทำให้สบายใจ และธรรมะสัปปายะมีหลักปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะแก่จริตของผู้ปฏิบัติธรรมความสะดวกสี่ประการนี้มีอยู่พร้อมมูลในวัดป่ามะม่วงที่ท่านพระครูเจริญเป็นเจ้าอาวาส เมื่อพระบัวเหียวกล่าวคำขอสมาทานกรรมฐานเรียบร้อยแล้วท่านพระครูจึงซักถามพระบวชใหม่เพื่อต้องการทราบพื้นฐานความรู้ พระมหาบุญท่านสอนอะไรมาบ้างหรือยังท่านหมายถึง เรื่องการปฏิบัติสอนแล้วครับพระบวชใหม่ตอบท่านสอนอะไรบ้าง ท่านสอนเหมือนกับที่หลวงพ่อสอนนั่นแหละครับ พระบัวเหียวตอบซื่อๆฉันก็ยังไม่ได้สอนเธอนี่นะก็กำลังจะสอนอยู่นี่ไง พระอุปัชฌาย์ท้วงสอนครับ ก็หลวงพ่อเคยสอนให้ผมเชื่อฟังท่านมหาท่านมหาก็สอนผมว่าให้เชื่อฟังหลวงพ่อพระใหม่ขยายความ อ๋อ ที่ฉันถามนั่นหมายถึงการปฏิบัติกรรมฐานต่างหากล่ะพระมหาบุญท่านสอนเดินการการเดินจงกรมการนั่งสมาธิให้บ้างหรือยัง ผู้อาวุโสกว่าเริ่มจะรู้สึกถึงความซื่อที่มีในระดับระดับใกล้เคียงกับความซื่อของพระผู้เป็นลูกศิษย์ ยังครับคราวนี้พระบัวเหียวตอบแข็งขันอ่ะถ้าอย่างนั้นก็เริ่มต้นกันเลยเอาละเอาละยืนขึ้นท่านจะสอนเดินจงกรมระยะที่หนึ่ง แล้วท่านก็ลุกขึ้นผู้บวชใหม่ลุกตามและตั้งใจว่าจะปฏิบัติให้ดีที่สุดเพราะศรัทธาปสาทะที่มีต่อท่านพระครูนั้นเป็นเสมือนโอสถขนานเอกที่จะทำให้ตนหายจากโรคได้ การเดินจงกรมมีทั้งหมดหกระยะระยะที่หนึ่งมีหนอ ระยะที่สองก็มีสองหนอ แล้วก็เพิ่มขึ้นระยะละหนึ่งหนอไปเรื่อยๆจนถึงระยะที่หกก็มีหกหนอ ผู้เป็นอุปัชฌาย์อธิบายหนอแปลว่าอะไรครับหลวงพ่อ ถามอย่างอยากรู้หากในใจนั้นคิดเล่นๆว่าหนอหนอแหนแหนอะไรกันนุหลวงพ่อนี่พิกลจริง ถ้าจะเอาคำแปลกันนั้นจริงๆก็ไม่มีเพราะมันเป็นคำอุทานเหมือนเวลาเราพูดว่าสุขจริงหนอดีจริงหนออะไรพวกนี้แต่ในการปฏิบัตินั้นเราเอาหนอมาใช้เป็นองค์บริกรรมเช่นขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอหนอในที่นี้หมายถึงกำลัง หรือ จะแปลว่ารู้ก็ได้เหมือนกันคือรู้ปัจจุบันเช่นรู้ว่าเรากำลังเดินรู้ว่าเรากำลังกินสรุปคือหนอเป็นตัวบอกให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั่นเองเข้าใจหรือยังล่ะ ท่านพระครูอธิบาย ท่านไม่รู้สึกแปลกใจว่าเหตุใดพระบัวเหียวจึงถาม เพราะพระบวชใหม่ทุกรูปก็เคยถามท่านแบบเดียวกันเช่นนี้มานักต่อนักแล้ว เข้าใจแล้วครับถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อสอนผมเดินทั้งหกระยะเลยได้ไหมครับวันหลังจะได้ไม่ต้องมารบกวนหลวงพ่อพระใหม่พูดด้วยความเกรงใจไม่ได้หรอกต้องเดินวันละหนึ่งระยะแล้วจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละวันอย่าใจร้อนปฏิบัติธรรมต้องใจเย็นๆจึงจะได้ผลเอาละฉันจะเดินระยะที่หนึ่งให้ดูลำดับแรกยืนตัวตรงเอามือไขว้หลังแน่อย่างนี้ พระบัวเหียวก็ทำตามหากมือที่ไขว้นั้นเอามือซ้ายทับมือขวาและแขนห้อยลงแบบตามสบายทำอย่างนั้นไม่ได้นี่ต้องเอามือขวาจับมือซ้ายแล้วยกมือที่ไขว้ขึ้นมาไว้บริเวณกระเบนเหน็บนี่ไม่ใช่ห้อยสบายๆแบบนั้นท่านจับมือทั้งสองของพระใหม่แล้วก็จัดให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เอาละ เสร็จแล้วกำหนดยืนหนอห้าครั้ง หายใจยาวๆ เอาสติไว้ที่ศีรษะ พอบอกยืน ค่อยๆย้ายสติลงมาช้าๆ พอถึงคำว่าหนอ สติก็มาถึงอยู่ที่เท้าพอดี แล้วจึงย้ายขึ้นด้วยวิธีเดียวกัน เพราะฉะนั้นยืนหนอห้าครั้ง เราก็จะย้ายสติลงขึ้น ลงขึ้น ลง ลองทำสิ พระใหม่ทำตามที่บอก แล้วก็ทำได้โดยไม่ขัดข้อง ท่านพระครูพอใจที่เขาเป็นคนสอนง่าย หลวงพ่อครับ ทำไมต้องพูดว่ายืนหนอตั้งห้าครั้งล่ะครับ ถึงจะสอนง่ายแต่ก็ยังต้องซักอยู่ ที่ต้องบริกรรมห้าครั้งก็เอามาจากตะจะปัญจะกะกรรมฐานนั่นไง ไหนบอกมาสิว่าตะจะปัญจะกรรมฐานมีอะไรบ้าง เกสาโลมานะขาทันตาตะโจครับ พระบัวเหียวว่าเร็วปือ เพราะท่านเป็นคนจำเก่ง แปลด้วย เกสาคือผม โลมาคือขน นะขาคือเล็บ ทันตาคือฟัน ตะโจคือหนังครับ ดีมาก นี่แหละ การให้ยืนหนอห้าครั้งก็เพื่อที่จะให้พิจารณา ผมขนเล็บฟันหนัง แต่บางสำนัก แต่บางสำนักเขาก็ให้ยืนหนอสามครั้ง โดยย้ายสติขึ้นลงเฉยๆ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดอย่างไร เพราะถึงจะปฏิบัติแตกต่างกันออกไป แต่ก็มีจุดหมายเดียวกัน คือความหลุดพ้นจากทุกข์ เอาละ เมื่อ ยืนหนอห้าครั้งแล้วก็จะเริ่มเดิน ไหนบอกมาก่อนสิว่า ตอนนี้สติอยู่ที่ไหน ที่เท้าครับ ดีมาก เอาละ ทีนี้เธอก็ย้ายสติมาไว้ที่เท้าข้างขวา เพราะเราจะก้าวเท้าขวาก่อน นี่ ก้าวที่ ก้าวที่หนึ่ง บริกรรมว่าอย่างนี้ ขวาย่างหนอ ต้องก้าวช้าๆนะ แล้วการบริกรรมก็ต้องให้ทันปัจจุบันด้วย นี่เห็นไหม เดินหนึ่งก้าวก็หนึ่งหนอ เอาละทีนี้จะก้าวเท้าซ้ายก็ย้ายสติมาไว้ที่เท้าซ้าย บริกรรมว่าซ้ายย่างหนอ พร้อมกับก้าวไปด้วย ท่านลองเดินให้ดูประมาณสี่ห้าก้าว แล้วจึงให้พระใหม่ลองทำดูบ้าง พระบัวเหียวก็เดินอย่างรวดเร็ว เอาหยุดก่อนหยุดก่อน เดินเร็วอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเดินช้าๆ เหมือนอย่างที่ฉันเดินให้ดูนั่นไง ทำไมต้องเดินช้าๆด้วยครับหลวงพ่อ ถามเพราะไม่เข้าใจ ที่ต้องให้เดินช้าๆก็เพื่อที่จะได้เห็นสัจธรรมเดินเร็วอิริยาบถไปบังสัจธรรมหมดรู้หรือยัง สัจธรรมคืออะไรครับคนสงสัยคนช่างสงสัยก็ถามอีกถ้าอยากรู้ก็ต้องเร่งทำความเพียรมันเดินจงกรมนั่งสมาธิฝึกสติให้มากๆสติดีเมื่อไรก็จะรู้เอง งั้นก็แปลว่าตอนนี้ผมสติไม่ดีนะสิครับ เปล่านะครับหลวงพ่อผมไม่ได้บ้านะครับ พระใหม่ร้อนตัวด้วยเข้าใจความหมายไม่ตรงกับผู้พูด ฉันก็ไม่ได้ว่าเธอบ้านี่นะจำไว้นะเมื่อเธอไปสอนคนอื่นต่อไปในวันข้างหน้าคนบ้าอย่าเอามาเข้ากรรมฐานเด็ดขาดบางคนไม่เข้าใจคิดว่าเอาคนบ้ามาเข้ากรรมฐานจะทำให้หายได้ไม่จริงเลยมีแต่จะทำให้บ้าหนักขึ้นก็อย่างเมื่อเดือนที่แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเป็นถึงอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่สติไม่ค่อยดีญาติก็เลยพามาเข้ากรรมฐานฉันก็ไม่รู้เพราะพระมหาบุญท่านเป็นคนสอน แม้พอเดินจงกรมได้สามวันแล้วก็ออกฤทธิ์เลยลุกขึ้นรำป้อใครห้ามก็ไม่ฟังคนเขามาตามฉันไปดูฉันเลยให้ญาติมาพาไปส่งปากคลองสาน แล้วเขายอมไปแต่โดยดีหรือครับ อ้าวถ้ายอมก็ไม่ใช่คนบ้านะสิ แล้วทำยังไงถึงไปได้ล่ะครับพระมหาบุญท่านใช้อุบายให้ญาติหลอกว่าสำนักนี้สอนไม่ดีรำก็ไม่สวยสู้สำนักโน้นไม่ได้ เขาก็ต้อนขึ้นรถบอกจะพาไปสำนักโน้นก็เลยพาไปได้ ทำไมคนบ้าถึงปฏิบัติไม่ได้ล่ะครับหลวงพ่อพระใหม่ก็ถามอีกเอาละ ฉันจะยังไม่ตอบเธอแต่ให้เธอรู้เอาเองเมื่อได้ปฏิบัติถึงระดับหนึ่งแล้วอยากเตือนสักนิดหนึ่งว่าความลังเลสงสัยจนเกินขอบเขตก็ทำให้เป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติเก็บความสงสัยเอาไว้ก่อนปฏิบัติมากๆเข้าก็จะหายสงสัยไปเองผู้เป็นอุปัชฌาย์แนะแนว ครับหลวงพ่อถ้าอย่างนั้นผมจะตั้งใจปฏิบัติให้ก้าวหน้าโดยเร็วว่าแล้วก็เดินจงกรมอย่างตั้งอกตั้งใจ เอาละพอทีนี้เดินมาสุดทางซึ่งไม่ควรจะมากกว่าสามเมตร ก็กำหนดกลับโดยบริกรรมว่ากลับหนออย่างนี้ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างพระบัวเหียวทำตามโดยไม่ยากนัก เอาละเมื่อเดินเป็นแล้วกลับเป็นแล้วพรุ่งนี้ฉันจะสอนการนั่งให้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเธอกลับไปเดินจงกรมต่อที่กุฏิของเธอให้ได้หนึ่งชั่วโมงจากนั้นก็ให้นอนหงายเอามือขวาวางบนท้องสังเกตอาการพุง อาการพองยุบของท้อง เมื่อท้องพองให้บริกรรมว่าพองหนอเมื่อยุบก็ให้บริกรรมว่ายุบหนอไปจนกว่าจะหลับพยายามจับให้ได้ว่าหลับไปตอนพองหรือตอนยุบเอาละกลับไปได้แล้ว ผมต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาสอนให้พูดพลางพร้อมกับก้มกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้วจึงค่อยๆคลานถอยหลังออกมาครั้นถึงประตูจึงหันหลังกลับลุกเดิน ไปยังกุฏิของท่านซึ่งอยู่รวมกับพระมหาบุญขณะเดินท่านก็กำหนดซ้ายขวาไปตลอดทางกระนั้นเสียงหนอหนอหนอและเอาละเอาละเอาละก็ยังก้องอยู่ในโสตประสาทวันนี้พระอุปัชฌาย์ของท่านใช้คำว่าหนอกับคำว่าเอาละมากที่สุด
โปรดติดตามตอนต่อไปรายการธรรมะยามดึกกับย่าดาว Happy Life ลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ